คิดว่าใคร น่ารัก กว่ากัน ระหว่างนุกปายครับ นุกสีขาวครับปายสีดำครับ
เอ้า
เอาคุณถือผิด มาเขาน่ารักเลย
โอ้ย
ทำไมเขินจังโอ้ย
แกกูชอบจังเลยแบบนี้
มามามา เราฟังเหตุผล
อันนี้ถามไปก่อนได้ไหม
ถือว่า เราอาจจะมองไม่เห็นตัวเรานะครับแต่แต่เราจะมองเห็น <coughs> คนฝั่งตรงข้ามเราว่าเขาเป็น character แบบไหนมีอารมณ์แบบไหนแล้วก็มีหน้าตายังไงเรา ก็มองมองในรูปแบบรวมๆก็
ก็น่ารักแหละ
ตอบเองด้วยซ้ำ
คุณมองหน้าเขาครับเวลาพูดไม่ต้องมองหน้าพี่อีก่อนครับผมไม่ต้องการให้คุณเข้ากล้องมองเขาครับ
เขาไม่เขินหรอกกูเขิน
อ้าวนุกธนดลทำไมถึง
โอ้ยกระเทยหน่อยเอ้ย
ก็เขาไม่ได้มีผมที่ยาวเหมือนผู้หญิงปกติเขาเป็นผมสั้นแล้วเขาก็ไม่ได้มี มีมีปฏิกิริยาเหมือนผู้หญิงที่แบบสวัสดีค่ะ มาทางนี้นะคะนะคะแต่ว่าเขาเขาก็เป็นสไตล์เขาคือ เขามีเสน่ห์ในตัวเขาเขาจะเขาน่ารักทั้งนิสัยทั้งกิริยามารยาทหรือทุกๆอย่างเลยน่ารักน่ารักครับ